เคล็ดลับที่ทำให้เครื่องยนต์ผมดูใหม่ และผลิตภัณฑ์นี้ครับ และเคล็ดลับที่ทำให้ห้องเครื่องผมดูใหม่อยู่เสมอนั่นคือผลิตภัณฑ์นี้ครับ สวัสดีครับผมต้องจากช่อง HGR Channel ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ Wax One Gold Engine Protection Coating ครับวันนี้ผมจะมาทำความสะอาดเครื่องยนต์พร้อมกับดูแลไปพร้อมๆกันครับวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ โอเคครับหลังจากที่ผมทำความสะอาดพื้นผิวห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ Wax One Gold Engine Protection Coating ครับโอเคครับและวิธีการใช้งานก็แสนจะง่ายครับตัวนี้แค่เราเขย่าครับให้น้ำยา เข้ากันครับจากนั้นครับให้เราสเปรย์ลงไปบนพื้นผิวของห้องเครื่องครับ จากนั้นครับให้เราเช็ดทำความสะอาดครับ ครับและผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับยังมีสารสกัดจากน้ำมันเปปเปอร์มินต์ครับก็ช่วยปกป้องเครื่องยนต์ของเราครับจาก สัตว์และแมลงต่างๆนะครับ ช่วยให้เครื่องยนต์ของเราปลอดภัยครับไม่ถูกสัตว์เข้ามารบกวนนะครับหรือว่าเข้ามาทำลายในส่วนสำคัญสำคัญของเครื่องยนต์เรานะครับ และเพียงเท่านี้ครับ คุณก็จะได้เครื่องยนต์ที่สะอาดและเงางามครับและผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับยังหาซื้อง่ายครับตามร้านขายยาทั่วไปแมวไม่ใช่ครับตามห้างชั้นนำทั่วไปครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกและดีมีคุณภาพครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณ Wax One ครับที่ได้ส่งผลิตภัณฑ์ Wax One Gold Engine Protection Coating มาให้ผมได้ทดลองใช้ครับแล้วก็อย่าลืมครับติดตามชมพวกเราครับในช่อง HGR Channel ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ